ครับก็ภาพรวมตลาดศัลยกรรมนะครับในประเทศไทยตอนนี้ก็มีการเติบโตทุกปีนะครับเป็นเป็นอุตสาหกรรมที่ที่ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับแล้วก็พิดิกไปข้างหน้าเนี่ยก็ยังมีการเติบโตที่ดีนะครับแล้วก็ศัลยกรรมจมูก open นะครับหรือเสริมจมูกเนี่ยก็เป็นศัลยกรรมอันดับหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยนะครับผมแล้วก็อันดับสองก็จะเป็นศัลยกรรมหน้าอกอยู่แล้วนะครับเนาะทั้งสองหัตถการนี้ก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับผม ครับก็ศัลยกรรม กลุ่มเป้าหมายของของทางคลินิกเรานะครับก็เป็นคุณผู้หญิงนะครับวัยทำงานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีกลุ่มนักศึกษานะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่ม ที่อายุเยอะขึ้นนะครับนะครับ range อยู่ใน range ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบกว่าๆนะครับ
ปัญหาที่มาทำอันนี้อยากรู้เหมือนกันค่ะเขาฝากมานะคะนักข่าวว่าเออมาทำเนี่ยคือหน้าอกปัญหาหย่อนคล้อยไหมหรือปัญหาอะไรคะคุณหมอคะส่วนใหญ่
ครับ อ๋อโอเคครับคือถ้าในส่วนตัวอย่างเรื่องถ้าแบ่งแบ่งเป็นสองอย่างก็คือเป็นเรื่องการเสริมจมูกกับเรื่องศัลยกรรมหน้าอกนะครับก็เรื่องการเสริมจมูกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ ก็จะมีทั้งเคสเสริมใหม่ทั้งเคสแก้ไขนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องรูปทรงของจมูกที่คนไข้เขายังขาดความมั่นใจอยู่ นะครับก็เวลาเข้ามาปรึกษาเนี่ยเขาก็อยากมาปรับ แก้ไขนะครับปัญหาต่างๆของจมูกนะให้ให้ให้สวยรับกับใบหน้าของเขานะครับให้ออกมาดูดีรับกับใบหน้าของเขาแล้วก็จะได้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับส่วนส่วนเรื่องหน้าอกนะครับก็ ก็ส่วนใหญ่เราก็จะมีทั้งปัญหาไม่ว่าจะส่วนใหญ่เป็นปัญหาขนาดนะไม่ว่าจะเล็กไปใหญ่ไปนะครับก็เข้ามาปรึกษาเพื่อเหมือนกับปรับแต่งให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแต่งตัวสวยขึ้นมั่นใจขึ้นโอเคครับก็ถ้ามองย้อนไปในอดีตนะครับถ้าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นการเสริมซิลิโคน เมื่อก่อนก็จะมีแต่การเสริมซิลิโคนอย่างเดียวเลยนะฮะหรือว่าเรียกเทคนิคเป็น close นะครับแต่ทุกวันนี้แล้วนวัตกรรมต่างๆเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะนะครับก็จะมีเป็นการปรับโครงสร้างนะครับเป็นการเสริมจมูกแบบ open ปรับโครงสร้างซึ่งก็จะเป็นเทคนิคที่ใช้ ความเชี่ยวชาญความชำนาญของแพทย์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ มีความซับซ้อนในการผ่าตัดมากยิ่งขึ้นแต่ว่าผลลัพธ์ในระยะยาวเนี่ยโดยรวมก็ก็มีความปลอดภัยแล้วก็สามารถทำทรงจมูกอะไรอย่างเงี้ยให้ให้ ให้เปลี่ยนแปลงได้มากกว่า ก็ปกติแล้วเนี่ยจมูกของโดยเฉพาะของเรานะที่เป็น Southeast Asia นะฮะส่วนใหญ่เราก็จะเป็นจมูกที่ลักษณะจมูกที่ไม่ได้โด่งนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราใช้ซิลิโคนเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้ซิลิโคนมาทำให้โด่ง
อือฮึ
ดันเนื้อจมูกขึ้นมา แต่ว่าปัญหาก็คือตัวซิลิโคนเนี่ยมันก็เป็นปัญหาถ้าเราดันมากจนเกินไป
อืม
ในในโครงสร้างบางอย่างเนี่ยเนื้อเรารับไม่ไหว ก็จะมีปัญหาเรื่องผิวบางหรือทะลุนะฮะซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่ที่เราเจอนะครับ ซึ่งการปรับโครงสร้างเนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้ทำจมูกให้มันโด่งขึ้นมาได้ดีขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อืมมันจะดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยไหมคะ
ครับ ด้วยครับ ในในจมูกรูปทรงจมูกบางจมูกเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการเสริมซิลิโคนในเหมือนเหมือนเหมือนก่อน แต่ว่าในทุกวันนี้เรามีการปรับโครงสร้าง ในบางตำแหน่งเราต้องมีการปรับเพิ่มหรือปรับลดในจมูกเรา ซึ่งจมูกบางจมูกเนี่ยรูปทรงที่สวยงามเนี่ยเราไม่สามารถทำด้วยด้วยวิธีดั้งเดิม เราต้องมาทำด้วยวิธีแบบปรับโครงสร้างในปัจจุบันเนี่ยหน้าอกเนี่ยมีเทคโนโลยีของตัวซิลิโคนของตัว implant เนี่ยที่พัฒนาขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างก็จะมีแบรนด์ที่เขามีตัวชิปนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆ เกี่ยวกับทำให้ซิลิโคนตัวตัวใหม่ๆเนี่ยปัญหามันน้อยลง แล้วก็หน้าอกเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น
อืม
นะครับอ๋อไม่ครับ ทุกวันนี้เนี่ยจะมีทั้งผิวทรายผิวเรียบครับ
อืม
ผิวเรียบเนี่ยก็เป็นดั้งเดิมที่ใช้กันมานาน
อืม
นะครับ แต่ว่าก็จะมีผิวทรายที่เขาพัฒนามันจะมีทรายผิวทรายหยาบผิวทรายละเอียดหลายแบบ
อืม
นะครับ ซึ่งต่างๆตรงนี้เขาก็เชื่อว่ามันช่วยลดปัญหาเรื่องพังผืดหน้าอกทำให้ที่ทำให้หน้าอกแข็งนะครับ หรือว่าเป็นพังผืด
อืม
ตรงนี้ก็จะช่วยช่วยช่วยลดปัญหาในระยะยาวได้
อืม
นะครับ จริงๆก็มีทั้งสองอย่างนะครับซิลิโคนมีความหลากหลายมากนะครับ จริงๆในเทรนด์ปัจจุบันผมรู้สึกว่าเขาจะเป็นตัวผิวทรายละเอียดมากขึ้นนะครับ จริงๆเรื่องอายุการใช้งานเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดนะครับ คือตัวซิลิโคนต่างๆเนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อให้อยู่กับเราใน long term อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งเราก็ตอบยากส่วนใหญ่ก็ สามสิบ สามสิบ สี่สิบ ปีเนี่ยถ้าเราทำหน้าอกแล้วไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็มันก็อยู่กับเรายาวๆอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราจะทำหน้าอกเนี่ยเราก็ต้องเอ่อทำในในสถานที่ที่มันสะอาดปลอดภัย
อืม
เลือกเทคนิคเลือกการเสริมที่มันพอดีตัวนะครับ เพราะว่าการอะไรที่ทำให้มันโอเวอร์เกินตัวหรือว่าทำไม่ดีเนี่ยมันก็มีจะมีปัญหาในระยะยาวระยะยาวได้ครับ
อย่างตอนนี้
ครับ ก็เรื่องราคาโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องรอง
อืม
นะครับ เรื่องหลักๆแล้วนะผมก็คิดว่าข้อมูลมันเยอะเราก็ต้องเลือกอันดับแรกคืออาจจะต้องเลือกทั้งที่ที่แพทย์ตัวบุคแพทย์บุคคลที่มีประสบการณ์
อืม
นะครับในการทำผ่าตัดในหัตถการนั้นๆนะเป็นแพทย์เฉพาะทางแล้วก็มีประสบการณ์มามานานนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเลือกสถานที่สถานพยาบาลนะครับ ก็ถ้าให้ดีเราก็ควรเลือกสถานพยาบาลที่มีมาตรฐานได้รับได้มีความปลอดภัยได้รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขครับ ก็หลักๆแล้วส่วนใหญ่เราก็ทำ ประชาสัมพันธ์ในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับ
อืม
ก็ในระยะยาวผมคิดว่าเรื่องการเสริมจมูก open เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคที่ได้ได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าก็ทุกวันนี้เราก็เห็นชัดแล้วว่าการทำจมูกแบบ open เนี่ยมันก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้ได้มากกว่านะครับ ส่วนเรื่องการเสริมหน้าอกเนี่ยก็ก็เป็นหัตถการที่ที่ยังไงก็ยังมีการเติบโตอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ก็ทุกวันนี้เราก็มีความรู้ใหม่ๆเข้ามานะครับ มาปรับปรุงการผ่าตัดทุกอย่างให้มันดีขึ้นพักฟื้นน้อยลงนะครับ ปัญหาระยะยาวน้อยลงนะครับ ร่วมกับมีตัวซิลิโคนต่างๆเนี่ยที่ผลิตเข้ามาเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายนะครับ
อืม
เนาะผมก็คิดว่าสุดท้ายแล้วการผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยสุดท้ายก็จะจะได้รับความนิยมมากขึ้น แล้วก็มีความปลอดภัยมีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นก็จริงๆอ๋อจริงๆจมูก open เนี่ยจริงๆไม่ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องเป็นคนเอเชีย
อืม
จริงๆคนต่างชาติคนยุโรปเนี่ยที่เป็นจมูกใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ในกลุ่มคนลักษณะแบบนั้นเนี่ยยังไงต้องทำเป็น open เท่านั้นแต่ของเขาจะเป็นลักษณะที่เป็น
อืม
open เพื่อเข้าไปลดโครงสร้างที่มันใหญ่ให้มันเล็กลง
อืม
นะครับผิดกับฝั่งเอเชียที่เราต้องเข้า open เข้าไปปรับโครงสร้างที่มันเล็กให้มันใหญ่ขึ้น
อืม
ครับ
มีลูกค้าต่างชาติ
มีครับมีครับ
feedback เป็นยังไงบ้างคะสำหรับอ่าชาวต่างชาติ
ก็ feedback ก็โอเคครับ แต่ว่าลูกค้าทางชาวต่างชาติที่เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มฝรั่งเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าต่างชาติที่เป็นกลุ่ม Southeast Asia นะครับ ก็คือทุกวันนี้ข้อมูลต่างๆในโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะนะครับ ผมคิดว่าเราสามารถหาข้อมูลเบื้องต้นนะครับทำการบ้านหาความรู้ในการเสริมจมูกแต่ละแบบ หรือว่าปัญหาแต่ละแบบนะครับ แล้วก็ให้เรามี list คำถามหรือว่าอะไรที่พร้อมแล้ว แล้วก็รู้ปัญหาของตัวเอง แล้วก็เข้ามาปรึกษากับแพทย์ที่เราเลือกนะครับเนาะเราก็ควรจะเลือกแพทย์ที่มีความเฉพาะทาง มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะครับ แล้วก็เข้ามาพูดคุยปรึกษากันอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเพื่อตัดสินใจทำแล้วก็เลือกเลือกเลือกทำได้ได้ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม ไอในการทำจมูกแบบ open นะคะขั้นตอนในการดูแลตัวเองหลังจากที่ทำแล้วมันเหมือนกับอดีตไหมคะหรือว่ายังมันวิวัฒนาการมันผ่านไปเยอะอาจจะไม่ต้องดูแลหรือว่าระวังเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็จริงๆอาจจะไม่ได้ต่างกันมากครับผมเรื่องการทำจมูกยังไงเรามีการผ่าตัดเรามีแผลผ่าตัดเพราะนั้นเรื่องแผลผ่าตัดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญหลังการผ่าตัดเพราะนั้นก็จะมีการแนะนำให้การดูแลแผลผ่าตัดให้เป็นอย่างดีนะครับส่วนเรื่องเทคนิคการผ่าตัดหรือว่านวัตกรรมยาหรืออะไรต่างๆทุกวันนี้มันก็ช่วยให้การผ่าตัดเนี่ยมันมีความ smooth มากยิ่งขึ้นพักฟื้นน้อยลงนะครับแล้วก็ในในทาง เอมม่าคลินิกเรามีทางทีม เอมม่าแคร์นะครับก็จะเป็นทีมที่ให้คำแนะนำโดยตรงกับคนไข้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับช่วยช่วยเป็นเป็นเพื่อนดูแลหลังจากที่เขาผ่าตัดแล้วนะครับมีอะไรสงสัยไม่สบายใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ทักปรึกษาได้ตลอดเวลาก็เรื่อง reference ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องจมูกเรื่องหน้าอกนะครับส่วนใหญ่เราก็ รูปภาพที่เป็น reference เนี่ยเหมือนกับเป็นตัวช่วยให้เราสองคนที่เราคุยกับคนไข้กับตัวแพทย์เองเนี่ยเข้าใจตรงกันว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยคืออะไร นะครับสิ่งที่เขาอยากได้คืออะไร แล้วพื้นฐานจมูกเดิมพื้นฐานหน้าอกเดิมของคนไข้เนี่ยสามารถ ทำไปแบบนั้นได้ไหมนะครับอย่างน้อยเราก็พูดคุยเข้าใจกันความคาดหวังกันให้ตรงกัน นะครับแล้วก็จะได้เลือกในสิ่งที่ที่ที่คนไข้เห็นว่าสวยเราเห็นว่าสวยแล้วก็พยายามปรับจูนกันให้ให้ออกมาตรงใจมากที่สุดก็ ก็การการดูแล
ใช่
การดูแลคนไข้ก็คือเวลาเรา ดูแลคนไข้นะครับเวลาเราพูดคุยปรึกษากันเนี่ยมันก็เป็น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 ศาสตร์เป็นศิลป์อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเรา เราก็มีความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์ด้านการผ่าตัดนะมีการเรียนมาอย่างละเอียดแล้วก็ทั้งเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับ สรีระคนไข้นะครับสรีระของมนุษย์แต่ว่าเรื่องเรื่องศิลปะเนี่ยเวลาเราคุยกับคนไข้เนี่ยเราก็ต้อง รับฟังเขาก่อนนะครับว่าสิ่งที่ สิ่งที่คนไข้ต้องการคืออะไรแล้วก็สิ่งที่ประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยมันก็เหมือนเป็นศิลปะที่เราบอกว่าเราจะเราจะพอรู้ได้ว่า เอ่อ เราจะพอรู้ได้ว่าเหมือนกับว่า ประสบการณ์เนี่ยเราจะพอรู้ได้ว่าเหมือนกับจมูกเราหรือว่าหน้าอกเราหรือแบบไหนเนี่ยที่มันจะเข้ากับเขาที่สุดนะครับเราก็ต้องใช้ประสบการณ์ตรงนี้เราในการช่วยช่วยเขาให้มันออกมาสวยแล้วก็เข้ากับใบหน้าเขา
สวัสดีค่ะ
ให้แนะนำตัว
เนเน่นะคะ ตอนนี้เน่ก็เป็นนางแบบแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะอีฟนะคะ ตอนนี้อีฟก็เป็นนางแบบแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
เอาเนเน่ก่อนเลย เรามาทำอะไรยังไงบ้างที่เอมม่าคะ
ก็จริงๆเริ่มแรกเลยเน่ทำเป็นคางกับคุณหมอหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็พอเราศึกษารู้จักเอมม่ามาเรื่อยๆเราก็เลยแบบว่า
อืม
happy แล้วก็ประทับใจเอมม่ามากๆก็เลยเข้ามาปรึกษาเรื่องจมูกกับคุณหมอวีค่ะ คุณหมอก็แนะนำให้แก้เป็นแบบ open แล้วก็ตอนนี้เน่ทำเพิ่มเป็นหน้าอกด้วยค่ะ
อืม
จริงๆการตัดสินใจทำศัลยกรรมของเน่แต่ละครั้งคือใช้เวลาเยอะมากๆค่ะ เพราะว่า
อืม
เราเองก็อยู่หน้ากล้องเนอะเราก็จะค่อนข้างกังวลว่าทำออกมาแล้วมันจะตรงใจที่เราอยากได้
อืม
เป๊ะๆไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าบวกกับเราหาข้อมูลมาแล้ว แล้วก็เข้ามา consult คุณหมอทำให้คำถามที่เราสงสัยในใจอะได้รับการตอบรับที่มันค่อนข้างเคลียร์เราก็เลยตัดสินใจที่เลือกที่จะทำที่เอมม่ากับคุณหมอวีค่ะ
อืม
ชิลมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะชิลขนาดนี้แต่ชิลมากจริงๆเพราะว่าคุณหมอน่ารักแล้วก็คุณหมอเป็นกันเองมากๆทำให้บรรยากาศในการทำมันค่อนข้างที่จะชิลบวกบวกกับพี่ๆที่เอมม่าคือดูแลดีตั้งแต่วันแรกจนถึงหลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จพี่ๆก็ยังแบบคอย take care ดูแลตลอดค่ะจมูกของเน่แก้ open มาตอนนี้สองปีค่ะ แล้วก็หน้าอกประมาณห้าเดือน ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ แล้วก็หลังจากทำมาคือ
อืม
happy มากๆ แล้วก็รู้สึกมั่นใจขึ้นมากๆ รู้สึกสวยขึ้นด้วยค่ะ
เอ
ปังด้วยใช่ไหมเห็นไหมปัง
<laughs> ปังมาก
อ
ด้วยค่ะ
ด้วย
อ่ะ
ของอีฟทำแค่จมูก open กับคุณหมอวีค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างลูก
ก็มีแต่คนทักค่ะ คนรอบข้างทักว่าจมูกสวยมากดูไม่โป๊ะเลยค่ะ ก็ตอนแรกนะคะ
อืม
คืออีฟอะหามาหลายที่มากค่ะ แล้วเราอะทำศัลยกรรมครั้งแรกใช่ไหมคะ
อืม
เราอยากได้ความปลอดภัยค่ะ อีฟก็เลยเลือกเอมม่าเพราะว่าเขาตอบโจทย์หมดทุกอย่างเลยค่ะไม่ฝืนเนื้อด้วยแล้วก็ธรรมชาติสวยด้วยค่ะ
อืม อืมอันนี้ตอนที่เราเข้าไปหาคุณหมอเราได้มีเอา reference เราไปให้คุณหมอดูไหมว่าเราอยากได้แบบไหนหรือว่าเราให้คุณหมอเป็นคนจัดการออกแบบเลย
ไม่มี reference เลยค่ะ คือมั่นใจในฝีมือหมอมากค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ต้องดูจากพื้นฐานเนื้อจมูกเดิมของคนไข้ แล้วก็ดูจากรูปหน้าโครงหน้าของเขานะครับ ว่าจมูกในรูปทรงแบบไหนถึงจะเหมาะกับเขา
อืม
นะครับ แต่ละคนก็จะมีจมูกที่สวยที่สุดสำหรับหน้าเขาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง แบบเท่านั้น
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ ก็เคสแก้ไขยังไงก็ยากกว่านะครับ โดยเฉพาะเคสที่ผ่านการแก้ไขมาหลายๆรอบ
อืม
หรือว่าเคสที่เคยปรับโครงสร้างมาแล้ว
อืม
นะครับ พวกนี้เคสก็แต่ละเคสก็จะมีปัญหาความซับซ้อนเนี่ยยากง่ายแตกต่างกันไป เคสที่ยากๆก็ก็ยากกว่ากันเยอะครับ
สองปีค่ะ
สองปีแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ทรงจมูกเข้ารูปสวยมากเลยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
อืม คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีด้วย
ใช่ค่ะ ของหนูประทับใจก็คือได้จมูกแบบตามที่เราต้องการโดยถึงแม้เราไม่มีเล็บแต่คือทรงจมูกที่บอกไปก็คือแบบสวยมากค่ะใช่
อืม อืม
เอ่อของเน่จริงๆก็ไม่มี ref เหมือนกันค่ะแล้วก็หลังจากที่เราได้พูดคุยกับคุณหมอเราก็ค่อนข้างประทับใจในเรื่องของผลลัพธ์มากๆเพราะว่าออกมาได้ตรงใจเราจริงๆแล้วก็สามารถแก้ปัญหาที่เน่เจออยู่ได้อย่างครบทุกข้อจริงๆค่ะส่วนหน้าอกเองก็รู้สึก happy มากๆเพราะว่าทำออกมาแล้วรู้สึกธรรมชาติพอดีตัวแล้วก็มันดูไม่ได้ใหญ่จนเกินไปดูแต่งแล้วเราคือแต่งตัวสนุกขึ้นแล้วก็สัดส่วนชัดมากขึ้นด้วยค่ะ
อยากทำหน้าอกกับคุณหมอวีค่ะ
อ่า
อื ม
ก็ หลักๆแล้วการศัลยกรรมอะครับ ก็เราควรจะเลือกที่ สถาน เอ่อ เราควรจะเลือกที่แพทย์กับสถานพยาบาลนะครับ ตัวแพทย์เองเนี่ยก็เราเราก็ต้องทำ ทำข้อมูลศึกษามาอย่างดีว่าในเลือกแพทย์ที่มีความเฉพาะทางมีประสบการณ์ในการผ่าตัดในหัตถการนั้นๆที่เราอยากจะทำนะครับ แล้วก็สถานพยาบาลก็อยากให้เลือกสถานพยาบาลที่ ได้มาตรฐานมีชื่อเสียง แล้วก็มี feedback ตอบรับที่ดีนะครับ
ก็จริงๆหลายๆคนเข้ามาปรึกษานี่ค่อนข้างเยอะค่ะเรื่องทำศัลยกรรมนี่ก็จะบอกทุกครั้งว่าแบบว่าไม่ต้องลังเลเลยเพราะว่าส่วนตัวเราเองก็เป็นคนที่เลือกมาประมาณหนึ่งมากๆแล้วดังนั้นน่ะเราคิดมาให้แล้วว่าที่เนี่ยปลอดภัยคุณหมอเก่งแล้วก็ทำออกมาแล้วอะสวยแน่นอนมั่นใจได้ว่าทำออกมาแล้วจะสวยในแบบของคุณเราจะสวยขึ้นแน่ๆก็ไม่อยากให้ลังเลค่ะหรือถ้าใครยังลังเลอยู่ก็แนะนำให้เข้ามา consult กับคุณหมอก่อนได้แนะนำว่า คือถ้าเข้ามาแล้วอะจะไม่ลังเลแน่นอนเพราะคุณหมอจะมีคำตอบของคำถามเราทุกข้อแน่นอนค่ะ
ก็ฝากทาง EMMA CLINIC นะครับ ก็ EMMA CLINIC ตอนนี้เราก็มี แปด สาขาแล้วนะครับ แล้วก็เรามีหัตถการต่างๆ เกือบครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ใครสนใจเรื่องการทำศัลยกรรมอะไรก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับ แล้วแล้วก็มีช่องทางโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มทุกทุกช่องทางนะครับ เข้าไปดูที่เพจได้ ภาพรวมจริงๆผมว่าไม่ได้ต่างกันเยอะแล้วนะครับ ในโดยเฉพาะหัตถการพวก ทำจมูกเสริมหน้าอกหรืออะไรพวกนี้ครับ จริงเราไม่ได้ด้อยกว่าเกาหลีเลยนะครับ ข้อดีคือเราอาจจะเข้าใจความต้องการของคนไทย เข้าใจสรีระของคนไทยได้ดีกว่าแพทย์ทางเกาหลีด้วยซ้ำไป นะครับ ครับทุกวันนี้ก็ก็แพทย์แพทย์เมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็เริ่มแยกแล้วครับเริ่มที่จะแยกเชี่ยวชาญเป็นด้านๆเป็นส่วนๆแล้วก็ผมว่าแพทย์ไทยก็มีความสามารถอยู่แล้วครับ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยแพทย์ไทยเนี่ยก็เป็น เป็นฮับสำหรับทั่วโลกได้นะครับอย่างทุกวันนี้จริงๆก็เป็นฮับสำหรับ Southeast Asia ได้ระดับหนึ่งแล้วนะแล้วก็คนต่างประเทศแถวแถบออสเตรเลียแถวยุโรปก็บินมาทำที่เมืองไทยเยอะครับ